จพร้องกันนะครับนะโมตัสสพภะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสสะนะโมตัสสพภะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสสะนะโมตัสสพภะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสสะอิมังสุปาคยัญ,ญชนะสามปันนางสาลีนางโพธนัง ปุตกังวลางปุตตะปูเชมีหิมานิมยังพันเตมาตกะพตานีสาปริวารานิพีขุสังคสาโอโนเชยามะสาธุโนพันเตพีขุสังโค อิมานีมาตากาตานีสัพปริวาลานีพีขูสังกษาปฏิคันหาตุอามหากังทีกะลาตังอิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้องถวายมาตตกาพตาหาราก,ากับทั้งของวริวาลทั้งหลายเหล่านี้แด่พระพิสุสง์ขอพระพิสุสง์จงรับ <จ ka. S 1> มาตตกาพตาหารากับทั้งของวริวาลทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่ออุทิศไปให้บุญแม่จวงแท้ตั้งที่ได้รวงรับไปแล้วขอจงได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้อุทิศให้ในวันนี้และเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลและนานเทินตัวตัวตัวต่เชิญเสื้ยไาเชประเก็นข้าเลยนะครับ 啊，好个大白 यया भवत्सा मम ยาวขึ้นจบเลยครับยกภาขึ้นจบครับวางทับอุตสโยครับวางทับวางทับตรงตรงนะรับด้านขวานรับ้าะด้นมาด้านฝ้ครับดนาดมานฝาด้านฝาดรานฝาด้านด้านมาด้านฝา้นฝา เนรารุปตาวายกรรมนิโรธโกบาลิตตาวานิโรจนิเตตังหัวปัตตมุตุโต

เอายกภาพที่จบเลยครับเดี๋ยวนะครับผมกินแล้วอีกรอบผมก็คู่นะครับรอแค่คู่คู่ประจำที่นิดเดีวครับโอเคครับคือแล้วนะครับสิบรูปสิบเอ็ดรูปแต่ครับ คนหลังเหลือัไม่นยันพีครับสนาคนโดฟังกรัฟังฟังนะครับผอหอยู่ไหมนะครับยกภาาขึ้นนะครับอันนี้นมือีนงแน่ชัวรนะครับที่ผืนนึงนะครับนะครับ เสร็จแล้ววางบนเื่อไหมบวกบนทึกสาโยงนะครับวางบนเส้สาโยงนะครับวางบนเไหมบวกนะครับแล้วประนมมือไว้ครับนะครับประนมมือไว้นะครับประนมมือไว้ปล่อยผ้าครับปล่อยผ้าประนมมือไว้ครับ การูกคลุ้นะครับผ้าอ่าได้ก็จะได้ร่วงถวายกรถวยกถวายผ้าครับผ้าถวายผ้าเลยครับเอาผ้าเลยครับปัจจัยถวายผ้าเลยนะครับไปต่อทีเลยนะครับทำแต่เป <room> ็นจีนนะครับพร้อมแล้วนะครับยกผ้าขึ้นโจงที่แขนุณแม่นตัวเนะครับเสร็จแล้ววางเป็นเครื่องหมาหัวบนข้อสายโอนกันทับแล้วปล่อยแล้วก็ลูบไล่นะครับ

อาจารยัน้านครับางเาอากม้นะครับปัจจัยนะครับปัจจาานะครับปานะครับ๋คู่นะรักสัคู่นะครับนะครับทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิมนะผ้าจบไปนะครับ เปนนายรับแต่แล้ววางหมายบวกนะครับนะครับแล้ววางหมายบวกพนมืไว้นะครับบคอยเลยครับตัดลครับ ครับแล้วนั้นๆๆครับอือ

การรูปเลยนะครับมาปัจจัยกันนะครับมาปัจจัยกันนะครับเปียนมามาปเียรมามาด้วยเลยครับมาจราดเยนะ้าจ้าเลยจ้า้า้เดี๋ยวเดี๋ยวครับนไม่เกี่ยวันยไม่เกี่ยวอ้าวอ้าครับทุกพระอาจโงกนะครับขาแล้วก็วางษาโยงไว้

ปลครับปาเป็ครื่หบวกสาโยเดี๋ยวเราอยากใช้เรืครับอครับเนาาพันแล้นไม่ได้นะแปะโอิตวนิวาจิรัวปัญพค ปัจจัยครับปัจจัยยาปัจจัยปัจจาทุกท่านะครับ